โอเคครับ ก็วันนี้นะครับมีอีก challenge หนึ่งนะครับ น่าจะพอแล้ว <laughs> ไม่อยาก challenge แล้ว ก็เล่นขาไป สอง วันนะครับนะแล้วก็ลำตัวไปนิดนึงนะตอน plank ที่คุณท้ามา วันนี้เราก็จะลำตัวอีกท่าหนึ่งนะครับ ท่าที่ทุกคนน่าจะเคยเล่นแหละนะครับ ก็คือ crunch นะครับนะคล้ายๆ sit up นะครับ แต่ว่าเราจะใช้แค่ตัวหน้าท้องนะ เป็น isolate muscle แค่กลุ่ม rectus abdominis เท่านั้นนะครับ เราเล่นแค่ตรงนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คือเราก็จะนอนหงายนะครับ นอนหงาย จะนอนใน incline หรือ decline bench ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราอยากเพิ่มความหนักนะครับ แล้วเราก็จะงอสะโพกขึ้นนิดนึงนะครับ งอขาขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องเยอะมาก เพื่อทำให้กล้ามเนื้อ iliopsoas นะครับ มันหดสั้นลงนิดนึง จะได้ไม่ช่วยในการทำงานในการงอตัวนะครับ แล้วก็เราจะงอตัวขึ้นมาโดยใช้เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับนะพยายามใช้หน้าท้องเป็นตัวดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ยกขึ้นจนกระทั่งสะบักนะครับนะสะบักบริเวณนี้ลอยขึ้นเหนือจากพื้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมากกว่านั้น เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ยเราจะเริ่มใช้กล้ามเนื้อสะโพกเข้ามาช่วยแล้วก็จะไม่ได้ตัว rectus abdominis อย่างเต็มที่นะครับ ความจริงก็คือได้แหละในช่วงต้นที่เราทำขึ้นไป แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่ใช่ตัวนี้ทำแล้วก็จะเป็นกลุ่ม iliopsoas แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเจ็บหลังได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าแรงงัดมันจะเยอะนะครับ การวางมือนะครับ ก็ดูนะครับเท่าที่เราไหวนะครับ ก็จะมีตั้งแต่วางข้างตัวอันนี้ก็จะง่ายสุดนะครับ วางข้างตัวนะครับ ต่อมาก็เริ่มมาก่อนหน้าอกนะครับ แล้วก็มาไว้หลังศีรษะนะครับ ที่เป็นท่ามาตรฐานที่คนส่วนใหญ่มักจะทำนะครับ เพราะว่ามันใช้ช่วยประคองคอด้วยนะครับ บางคนเกร็งคอก็จะใช้พยายามงัดขึ้นมา ใช้มืองัดคอขึ้นมา ซึ่งถามว่าได้ออกกำลังกล้ามเนื้อท้องไหมก็ก็คงไม่นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ช่วยทำให้การปวดคอมันลดลงนะครับ โดยจับท้ายทอยหรือจับคอก็แล้วแต่นะครับ ถ้าจะเอาง่ายหน่อยก็จะห่อขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำหนักถ่วงเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าหน่อยนะครับ เวลาเราขึ้นมันจะง่ายนิดนึงนะครับ หรือบางคนนะครับก็ยกแขนขึ้นนะครับ มันจะยากสุดเพราะว่าระยะคานมันจะยาวขึ้นนะครับ น้ำหนักของแขนเนี่ยจะถ่วงเพิ่มขึ้นนะ เหมือนมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากวันนี้คิดว่าจะทำสักร้อยทีนะครับ การที่เราจะทำท่านี้นะครับ ท่าสุดท้ายเนี่ยคงไม่ไหวนะครับ ท่านี้ก็อาจจะหนักไปนะครับ แต่ก็ลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวอาจจะสักได้สักเท่าไหร่แล้วรู้สึกไม่ไหวผมก็จะเปลี่ยนมือแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก stage นี้ก่อนนะครับร้อยทีนะครับทำแค่ crunch นะครับ โอเคครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่นะห้า หก เจ็ด แเก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ้อ อ้อ ไม่เล่นท้องมานานนะครับ มันก็จะชีวิตก็จะลำบากนิดนึงนะครับ พักได้ระหว่างเซตนะครับ แป๊บเดียวนะ ประมาณสักสามสิบวิได้อยู่นะครับ แล้วก็ต่อ หนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ๋อ อ๋อ ว้าว อ๋อ ได้ทีละสิบเลยทีนี้ โอเค เอ็ด สามสอง สามสอง สามสี่ สามห้า อ๋อ โอ้ไม่ไหว พักหน่อยไป สามห้าอยู่ ยังสามห้าอยู่นะครับ ไม่ง่ายนะครับท่านี้นะ ผมก็จะเริ่มเปลี่ยนเลเวลนะ สามห้า ผมไม่ไหวนะครับ ใช้ เกียร์สี่ผมไม่ไหว ผมก็จะเลื่อนลงมาเป็น เกียร์สองเลยนะครับ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ใครว่าง่ายนะครับ ไม่ง่ายนะครับ สำหรับคนที่เริ่มทำใหม่ๆนะครับ ตัวผมจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ สี่ห้าละ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสอง ว้าว นักกีฬานี่เขาแบบพุ่งเร็วมากเลยนะครับ เทสนักกีฬาบ่อยนี่เขา เขาโอ้โห แข็งแรงดีจริงๆนะครับ ดึงขึ้นได้ง่ายเลย ห้าสองแล้วนะครับ ผ่านมาครึ่งทาง อ่ะ อ่ะ รู้สึกเกร็งคอเยอะนะครับ เพราะท่านี้ผมพยายามจะใช้มือช่วยนะ พยายามใช้แขนช่วยมันก็จะตึงแถวคอบ่านิดนึง นะ กลับมาท่านี้ดีกว่านะครับ หนักหน่อยแต่ว่า save คอตัวเองนะครับ โอเค ไป ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ โอ้ย ได้แปดที โอ้โห หกสิบแล้ว หกสิบแล้ว ไม่แบ่งเซตแบบไอ้นี่นะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับ ว่าอยากให้ถึงร้อยทีนะครับ หนักอยู่ถ้าเอาจริงๆแล้ว อยากให้ทำเป็นเซตที่จำนวนเท่ากันนะครับ มันก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อดีกว่า แต่ว่าครั้งหลังมันก็จะไม่ค่อยไหวแล้วล่ะ เราก็ ต้องประเมินสถานการณ์ตัวเองว่าเราอยากได้ volume แค่ไหนนะครับ volume คือจำนวนครั้งนะครับกับน้ำหนักที่เราทำนะครับ คือตอนนี้น้ำหนักเราแทบจะคงที่นะ เพราะว่าเรา ใช้น้ำหนักตัว body นะครับ อาจจะมีเปลี่ยนจุดศูนย์ถ่วงบ้างเล็กน้อยนะครับ ระยะคานมันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ว่า เราก็เน้นเอา volume นะครับ แล้วก็อย่าพักนานเกินไป คือพยายามให้กล้ามเนื้อมัน คงการทำงานของโรคประสาทที่ค้างไว้อยู่ให้มันทำงานต่อเนื่องนะครับ มันก็จะกระตุ้นการทำงานกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ มาต่อ หกสิบแล้ว โอเค หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ โอ้ ทีละสิบ ทีละสิบ เจ็ดสิบแล้ว โอ้ อีกสิบทีสุดท้าย อีกสามสิบทีไม่ใช่อีกสิบที โอเค เจ็ดสิบแล้ว มา เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แค่สะบัดขึ้นก็พอนะครับ ไม่ต้อง ขึ้นสูงกว่านั้นนะครับ ขึ้นสูงกว่านั้นก็ก็ได้แต่เสี่ยงเจ็บหลังนะครับ แล้วก็ไม่ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องเท่าที่ควรนะครับ ส่วนนี้เอาจริงๆมันได้กล้ามท้องส่วนบนซะมากกว่านะครับ ตรง upper part ของ rectus abdominis จะเป็นตัวดึงเพราะว่ามันใช้หลักนะครับ ตัวที่เป็น lower ab เนี่ย มันก็ทำงานแต่อาจจะทำงานน้อยหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ทำงานหน้าที่เป็น stabilize นะ พวกกลุ่ม core muscle ต้อง stabilize trunk ไว้นะ โดย ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อไม่พอนะ แข็งแรงไม่พออย่างผมเนี่ย มันก็จะ stabilize ไม่ค่อยอยู่หรอก จะเห็นว่าทุกครั้งที่ขึ้นเนี่ย มันจะเริ่มสายเริ่มสะบัดนะ เพราะว่า เราใช้โมเมนตัมเหวี่ยงขึ้นไป นะครับ ก็ มือใหม่ก็เกิดขึ้นอย่างนี้แหละครับนะครับ แต่พอเราแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อเริ่มทำงานดีขึ้น กล้ามเนื้อที่เป็นตัว stabilizer ทำงานดีเนี่ย มันก็จะ smooth ขึ้นสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ isolate กล้ามเนื้อหรือกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ เท่าไหร่ละแปดสิบแล้วใช่ไหมอีกยี่สิบทีนะครับไป แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบโอ้ The last one นะครับ the last one of set นะครับ โอเค โอเค ก็ พวกนี้มันเป็นท่าที่ใช้ออกแรงต่อเนื่องนะครับ ก็ระวังเรื่อง การหายใจนะครับ อย่ากลั้นหายใจนานไปนะครับ ใครมีโรคความดันนะครับ หรือ กลุ่มโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ก็ ต้องคอยเช็คอาการตัวเองดีนะครับ อย่าฝืนทำนะครับ ดูก่อนว่ามีบ้านหมุนวิงเวียนปวดหัววูบวาบไหมนะครับ หรือบางคนมีอาการปัญหาคอนะครับ ไม่สามารถนอนพักนี้ได้นะ คอมีการปวดคออยู่ก็หาอะไรมาหนุนได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องการกระตุ้นกล้ามเนื้อ นะครับ หน้าท้องนะครับ ไม่จำเป็นที่คอจะต้องวางราบกับพื้น นะครับ ก็อะไร save ตัวเองได้ save นะครับ เราต้องการออกกำลังกาย มันมีท่าอื่นอีกที่ที่ทำ แต่ว่า ท่านี้ก็เป็นท่าที่ง่ายในการที่จัดการนะครับ โอเค มาเซตสุดท้าย สิบ ทีนะครับ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อยโอ้ ว้าว โอเค ก็ นะครับ ก็เท่าที่ได้นะครับ ตอนนี้ก็หมดแรงแล้ว สิบ นาทีเลย โอ้ นานแท้